สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ กลับมาพบกับช่อง Pang TV Channel กันอีกตามเคยนะคะ วันนี้นะคะทุกคนเราจะมาเที่ยวบ้านคนดู อี พี สิบเก้า ตามคอมเมนต์ของคนนี้เลยนะคะทุกคน อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่า ไอ ดี จะเป็นยังไง นี่นะคะคือ ไอ ดี ใครอยากได้ ไอ ดี ก็แคปไว้ได้เลยนะคะทุกคน ไอ ดี ชื่อว่าบ้านสร้างเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ใช้สิ่งก่อสร้างทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบแปด ชิ้นนะคะทุกคน ถ้าในคลิปนี้มีเสียงอะไรหรือว่าพูดไม่ชัดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะทุกคน เพราะว่ามันไอแล้วแบบเสียงมันแหบๆนิดนึง เปิดมาโซนแรกก็จะเป็นสระว่ายน้ำนะคะ ทุกคนจะมีเป็ดมีบอลแบบนี้นะคะโซนต่อมาก็จะเป็นที่จอดรถนะ ก็มีรถจักรยาน รถยนต์ แล้วก็รถเป็ดต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นภายนอกของบ้านนะ ส่วนตัวบ้านนะคะ เปิดมาโซนแรกก็จะเป็นห้องครัวและห้องกินข้าวนะคะทุกคน ที่จริงเปิดมามันก็น่าจะควรจะเป็นห้องรับแขกไม่ก็ห้องนั่งเล่นมากกว่าเนาะ แต่อันนี้เปิดมาก็คือได้เป็นห้องกินข้าวเลยเหมาะกับคนที่แบบหิวข้าวแล้วเปิดประตูมาก็นั่งกินข้าวเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นห้องกินข้าวต่างๆ ตรงนี้มีป้ายด้วยว่าสร้างเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือ เอ่อ กลัวแบบมีคนมาบอกว่าเออเป็น ไอ ดี ของตัวเองอะไรอย่างนี้ก็เลยแปะไว้เลยใหญ่ๆ บ้านสร้างเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ โซนต่อมาก็จะเป็นห้องนอนนะคะ ดูทีวี แล้วก็โต๊ะเครื่องแป้งที่วางของ แล้วก็เตียงสองเตียงนะ แล้วประเด็นคือมันไม่มีผ้าห่ม ถ้ามีผ้าห่มนี้ก็คือจะคือมากเลย แล้วก็ถ้าตกแต่งอีกนิดนึง อันนี้ก็จะเป็นลิ้นชัก แล้วก็มีเปียโนที่สามารถนั่งเล่นได้ แล้วก็มีเสียงเพลงจริงๆนะคะทุกคน ประมาณนี้เลย ข้างๆเปียโนก็จะมีเป็นเปลเด็กสองที่นะคะ เอ้ยสองเตียง แล้วก็มีหนังสือนะ น่าจะเป็นหนังสือนิทานมั้ง แล้วก็มีอะไรเนี่ยแบบดอกต้นไม้ร่วง ที่จริงมันไม่ควรจะมาอยู่ในบ้านนะ แบบพวกต้นไม้ร่วงแบบเนี้ย เออ แต่ถ้าแบบมองในอีกแง่นึงก็ดูน่ารักนะคะ ถัดมาห้องข้างๆเลย ก็คือห้องน้ำนะคะ ทุกคนจะมีส้วมมีอะไรแบบนี้นะ ก็คือเหมือนห้องน้ำเลย แต่ว่าการตกแต่งคือ มันเบียดของกันอะของมันเบียดกันไปอยู่ฝั่งซ้ายหมดเลยแล้วคือฝั่งขวาคือโล่งมาก ส่วนชั้นสองนะคะจะเป็นอะไรก็ไม่รู้นะทุกคนก็คือเปิดมาก็จะเป็นแบบโมเดลหัวใจดอกต้นไม้ซากุระร่วงแบบนี้นะคะ ผนังก็เขียนด้วยนะว่าข้างบนมีของตกแต่งอะไรอะโอเคหรือเปล่าคะไม่แน่ใจนะว่าจะสื่อถึงอะไร แต่คือเอาง่ายๆคือชั้นสองเนี่ยก็ข้อเสียคือหนักมากเลยนะก็คือตกแต่งแบบออกแนวแปลกๆนิดนึงแล้วคือเอ่อต้นดอกไม้ซากุระร่วงลงมาเนี่ยมันไม่ควรจะร่วงในบ้านหรือว่าเพราะคือมันก็ต้องกวาดอีกใช่ไหมล่ะแล้วก็อีกอย่างก็คือมันร่วงแบบร่วงเกินไปอ่ะคือมันไม่ใช่ว่าร่วงแล้วมันน่าจะเป็นโดนพายุเข้ามากกว่าแล้วนะโซนสุดท้ายคือโซนระเบียงนะคะทุกคนเห็นไหมจะสังเกตได้ว่าดอกไม้นี่ร่วงออกมาข้างนอกเลยนะก็ต้องปรับแก้ทั้งชั้นบนชั้นล่างเลยก็คือใช้ของให้แบบเหมาะสมกับที่ที่เราจะตั้งอะไรอย่างนี้นะคะทุกคนโอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะในคลิปหน้าอยากจะให้รีวิว ไอ ดี อะไรอีกก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะทุกคนถ้าทำได้ก็จะทำให้นะคะคลิปนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ